สวัสดีครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เรามาพูดถึงประเภทของการใช้ quiz กันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มมาส่ง quiz ให้นักศึกษาครับ แล้วก็ทำการตรวจข้อสอบกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูในวิธีการต่างๆเลยครับ ก็ในขั้นต้นนะครับ อาจารย์ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในหน้าของทีมนะครับ ก็คือจะมีห้องเรียนต่างๆนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมได้สร้างห้องเรียนห้องหนึ่งไว้ว่าชื่อว่าความรู้ทั่วไปนะครับ อาจารย์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ห้องเรียนห้องนี้นะครับ ส่งการบ้านให้เด็กนะครับ โดยในห้องเรียนความรู้ทั่วไปของผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่ผมเข้ามาในห้องเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ในตอนนี้จริงๆก็เป็นห้องเรียนปกติที่อาจารย์มีนั่นแหละครับ อาจารย์มีนักศึกษาอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นวิธีการนะครับที่เราจะนำเอา assignment นะครับ โดยใช้โหมดของการ quiz เนี่ยนะครับ ส่งให้นักศึกษานะครับ เราก็ไปที่ด้านมุมบนครับ assignment ครับอาจารย์นะครับ เออและหลังจากนั้นนะครับอาจารย์ก็จะขึ้นมาเป็นการ assign นะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับผมเคยใช้ห้องเรียนนี้นะครับในการ assign งานนะครับ เพื่อทำการทดสอบเป็นการบ้านครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็มีข้อสอบวิชาความรู้ทั่วไปมจพมาแล้ว หนึ่ง ครั้งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการสร้าง quiz อีก หนึ่ง ฉบับนะครับ ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เลยกด create ครับอาจารย์ หลังจากที่เรากด create เนี่ยก็เลือกได้ สอง โหมดเหมือนเดิม assign หรือว่า quiz นะครับ assignment เราที่เคยกล่าวไปแล้วในคลิปก่อนนะครับว่า assignment เนี่ยเป็นเหมือนลักษณะของการให้นักศึกษาทำการบ้าน มีระยะเวลาเปิดปิดนะครับ แล้วก็ quiz เองเนี่ยก็จะเป็นการทำข้อสอบย่อยนะครับ ซึ่งจะเหมาะกับการที่ระบุเวลาสั้นๆนะครับ ให้นักศึกษาทำงานนะครับอ่ะคราวนี้เราไปดู quiz กันครับ นะครับพอเปิดมาหน้าจอ quiz เองเนี่ยนะครับตัว quiz เองเนี่ยจะเข้าไปร่วมกับตัว Microsoft Form ครับอาจารย์ ซึ่งจริงๆเนี่ยในตอนนี้เนี่ยหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราได้สร้างตัวอะไรครับ ตัวแบบทดสอบทิ้งไว้บ้างแล้วนะครับ ซึ่งว่าในลักษณะของประเภทแบบทดสอบนะครับ อยู่ในคลิปที่แล้วนะครับเอออาจารย์สามารถกลับไปเรียนรู้ได้เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมได้สร้างทิ้งไว้แล้วนะครับ เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมสร้างไว้ในชื่อของข้อสอบวิชาความรู้ทั่วไปมจพครับอาจารย์ งั้นผมก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นกด next ครับอาจารย์ นะครับ เราก็กด next นะครับ พอเรากด next เสร็จเนี่ยครับอาจารย์ก็จะขึ้นมาเป็นหน้าของ new assignment ที่เราขึ้นนะครับ title เนี่ยเป็นข้อสอบวิชาความรู้ทั่วไปมจพนะครับ อันนี้ก็ใช้คำว่าผมอาจจะวงเล็บไว้หรือเพิ่มเติมชื่อก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือทดสอบนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ หลังจากนั้นก็คือจะมี instruction นะครับขึ้นมาว่าชื่อต่อของ Microsoft Form ที่เราใช้ก็คือเป็นข้อสอบวิชาความรู้ทั่วไปมจพนะครับเอ่อ point คะแนนนี้ถูกตั้งไว้แล้วคือ สิบห้า คะแนนนะครับ assign to กลุ่มครับ อันนี้คือกลุ่มครับอาจารย์ เอ่อถ้าเกิดอาจารย์ชื่อกลุ่มเป็นชื่ออื่นตรง assign to ก็จะขึ้นเป็นอันนั้นครับอาจารย์นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมใช้ชื่อกลุ่มว่า ความรู้ทั่วไปนะครับ all student อาจารย์สามารถกำหนดได้ว่าอาจารย์อยากจะให้เด็กคนไหนนะครับ แต่โดยปกติเนี่ยเราก็มองว่าเราให้ student ทั้งห้องนะครับ Date due นะครับก็คือวันไหนถึงวันไหนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยนะครับเอออาจจะเขาอาจจะตั้งเวลาไว้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะครับตอนเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมอาจจะใช้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเวลาเอาก็ได้นะครับ ผมอยากจะได้ตอนไหนก็เปลี่ยนแปลงเวลาตามนั้น แต่อย่างที่บอกครับอาจารย์เวลาเนี่ยเขาจะมีstep ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับ ถ้าเกิดอาจารย์ไม่ชอบใจกับเวลาตรงนี้นะครับอาจารย์อาจารย์สามารถที่จะพิมพ์ได้นะครับสมมุติผมเลือกมาเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาที ผมก็เปลี่ยนมาเป็น สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ สามสิบ นาทีอย่างที่เขาต้องการก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดอาจารย์โอเคแล้วอาจารย์ก็กด assign ครับ แต่เดี๋ยวก่อนจะกด assign เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของตัว Microsoft Form นิดนึงละกันครับอาจารย์ว่าตัว Microsoft Form เนี่ยของผมสร้างไว้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ต้องการอะไรบ้างนะครับ ตัว Microsoft Form ของผมเนี่ยนะครับทำการสร้างนะครับโดยเป็นการตอบคำถามนะครับ อย่างคำถามข้อแรกตอบถามว่าต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือคือต้นไม้อะไรนะครับ อันนี้ลักษณะก็คือเป็นตอบคำถามแบบคำถามตอบกขคงครับอาจารย์ หลังจากนั้นข้อสองเนี่ยนะครับจงเลือกคณะที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ วงเล็บว่าเลือกได้มากกว่า หนึ่งคำตอบแบบนี้เป็น multiple choice นะครับอาจารย์ ในกรณี multiple choice ผมเคยแนะนำอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับจากคลิปวิดีโอก่อนหน้าว่าจริง ๆคำว่าเลือกได้มากกว่า หนึ่งคำตอบอาจารย์ไม่ต้องเขียนไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของตัวเนี่ยจะเป็น check point นะครับอาจารย์จะเห็นว่าเป็น check point นะครับหรือเป็น check box เนี่ยซึ่งบางครั้งนักศึกษาดูดูลำบากครับก็เลยให้เพิ่มคำว่าเลือกได้มากกว่าหนึ่งคำตอบไว้ นักศึกษาจะได้รู้ว่าตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือถูกเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือในปีใดนะครับ ลักษณะแบบนี้ผมใช้ลักษณะคำถามเป็นแบบเอ่อปีนะครับอาจารย์ก็คือให้ใส่เป็นปีเอานะครับ โดยโดยลักษณะก็คือใช้ทำเป็น box นะครับ แล้วก็ใส่ค่าเพิ่มเติมนะครับ สีประจำมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือคือสีใดๆ อันนี้ใช้ลักษณะเป็นขันตอบแบบ short answer นะครับ วันเดือนปีที่แยกสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตพระนครเหนือนะครับ โดยใช้ชื่อว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยนะครับเป็นวันไหนนะครับ หรือปีไหนนะครับ อันนี้ก็ใส่ลักษณะของเป็นเดทนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาตรงที่ว่าเดทเนี่ยอาจารย์อาจจะต้องตรวจเองนะครับ ซึ่งลักษณะด้านบนเนี่ยอาจจะให้เป็น auto correction ได้นะครับ ข้อ หก จงบรรยายความรู้สึกที่มีต่อมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือแบบนี้เป็น long answer ครับอาจารย์ ซึ่งลักษณะแบบนี้ก็ไม่สามารถใช้ auto correct หรือใช้การตรวจคำตอบได้ แต่อาจารย์สามารถที่จะมาอ่านคำถามอ่านคำตอบ แล้วก็พิจารณาคำตอบโดยส่วนตัวได้นะครับ ข้อ เจ็ด นะครับ จงเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ ลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะของ drag and drop ก็คือใช้ลักษณะของการเลื่อนคำตอบไปมานะครับอาจารย์นะครับ แล้วก็จงหาคำตอบของสมการดังกล่าว วันนี้ผมลองใช้ทดที่ ลักษณะของการใช้ equation นะครับมานะครับและนี้ก็กด submit อันนี้คือในลักษณะที่นักศึกษาจะเห็นเนาะเป็น แปดคำถามนะครับที่เห็นอยู่นะครับ อาจารย์สามารถสวิตช์ดูโหมดที่เป็นคอมพิวเตอร์หรือเป็น mobile ก็ได้นะครับเผื่อเวลาอาจารย์อาจจะจะให้นักศึกษาทำ quiz ในห้องอย่างเงี้ยนะครับเออในรูปแบบของนักศึกษาอาจจะไม่มีโน้ตบุ๊กตั้งอยู่นะครับ อาจารย์อาจจะกดรูปแบบเป็น mobile platform นะครับอาจารย์ก็จะเห็นนะครับว่านักศึกษาจะเห็นประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทำให้อาจารย์พอบอกได้ว่านักศึกษาน่าจะได้ข้อความที่ครบถ้วนนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นผมก็กด close ครับอาจารย์ เพราะว่านี้ผมให้อาจารย์ดูเฉยๆนะครับ และเดี๋ยวพอในเมื่อเราเรียบร้อยในการสร้างแล้ว เราก็จะกด assign ให้นักศึกษาเลยครับ นะครับ โดยหลังจากกด assign ให้นักศึกษาเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในโหมดของการ assign นะครับ ก็คือจะเป็นข้อสอบวิชาความรู้ทั่วไปมจพแล้วก็วงเล็บว่าทดสอบ เพราะเมื่อกี้คือชื่อที่เราตั้งไว้ใช่ไหมครับอาจารย์ หลังจากนั้นเราคลิกดูครับอาจารย์นะครับ ในตอนนี้นะครับในห้องผมเนี่ยนะครับจะมีนักศึกษาอยู่ สี่ คน ซึ่งก็จะเป็นทีมงานของผมเองนะครับ โดยลักษณะตอนนี้เนี่ย status ก็คือจะขึ้นเป็น not turn in ก็คือลักษณะแบบนี้เนี่ยยังไม่มีใครกดอ่านนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยเราอาจจะให้นะครับนักศึกษานะครับคน หนึ่งถึงสอง ท่านนะครับ ลองทำดูนะครับ โดยระหว่างนี้นะก็เราก็จะใช้เวลารอนะครับ โดยระหว่างนี้เนี่ยผมจะอธิบายในส่วนที่มันเพิ่มเติมนะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงหลังจากที่อาจารย์กด assign เรียบร้อยครับอาจารย์ พออาจารย์กด assign เรียบร้อยเนี่ยอาจารย์มากดในหน้า general ของอาจารย์ปกติเนี่ยนะครับ ข้อสอบนะครับหรือ quiz ที่อาจารย์ได้ assign เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในโพสต์ครับอาจารย์ มันจะขึ้นมาบนโพสต์ให้นักศึกษาเห็นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของการที่ เออนักศึกษาเนี่ยจะมาบอกว่าอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์โพสต์เลยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะ auto post ให้เลยนะครับ ยิ่งถ้าเกิดนักศึกษาคนไหนนะครับทำไว้ในมือถือนะครับ มันก็จะได้เด้งเป็นเหมือน notification ตัวหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ในตอนนี้เนี่ยนะครับทางทีมงานก็กำลังจะทำข้อสอบอยู่นะครับ เราก็อาจจะไปแอบดูทีมงานทำข้อสอบได้ครับอาจารย์นะครับ เราก็กลับไปที่ assignment ครับ นะครับ แล้วก็ไปที่วิชาเอ้ก็ในหัวข้อ assign ที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าทดสอบนะครับ ถ้าเกิดจะดูจากตอนนี้นะครับ อาจารย์อาจารย์จะเห็น status ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ โดยที่ ลำดับที่ หนึ่ง กับลำดับที่ สี่ เนี่ยเขาขึ้นว่าเป็นวิวแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้แสดงว่าอะไรแสดงว่าอย่างนี้นักศึกษาอ่านแล้วครับอาจารย์นักศึกษาเปิดดูแล้วนะครับ ส่วน not turn in เนี่ยแสดงว่านักศึกษายังไม่ได้เปิดดูใด ๆ นะครับในกรณี not turn in คือนักศึกษายังไม่ได้เปิดดูนะครับ view แสดงว่านักศึกษาดูแล้วนะครับ และก็อาจจะมีอีก status หนึ่งนะครับ หลังจากที่นักศึกษาส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากเสร็จแล้วนะครับ สถานะจะเป็นอะไรนะครับ นะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นหลักการคร่าวๆนะครับ ในลักษณะของการทำตัวของ เอ่อข้อสอบนะครับ ซึ่งจริงๆตัวข้อสอบเองเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับอาจารย์โดยที่อะไรครับ โดยที่หลังจากที่เราทำ assignment อะไรเสร็จเนี่ยเราเราสามารถให้ระบบตรวจนะครับ แล้วก็ส่ง feedback คืนให้นักศึกษาได้เลยนะครับ ระหว่างนี้อาจจะรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ มีคนเสร็จไหมเอ่ย ผมก็จะพยายามเช็คเรื่อยๆนะครับ อ่ะโอเค อ่ะนะครับ ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะมีเอ่อท่านแรกนะครับได้ส่งกลับมาแล้วนะครับจะจะเห็นว่าขึ้นว่าเป็น turn in นะครับ turn in นะครับก็คือลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเขาส่งกลับมาให้แล้วนะครับ โดยที่ส่งกลับมาให้แล้วเนี่ยอาจารย์จะเห็นว่าฝั่งขวามือนะครับมีเลข ห้า ขึ้นอยู่ครับอาจารย์ ห้า เต็ม สิบห้า เนี่ย ห้า เต็ม สิบห้า ในที่นี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าข้อสอบที่เราตั้งเป็น auto correction เนี่ยเขาตรวจให้เราเลยนะครับ แต่ตรวจอย่างที่บอกครับอาจารย์ตรวจได้แค่บางประเภทของข้อสอบเท่านั้นนะครับ ไม่ได้แปลว่าทุกข้อสอบจะตรวจได้นะครับอาจารย์ ในที่นี้ก็คือเขาตรวจมาได้เนี่ย นะครับได้ ห้า เต็ม สิบห้า แต่ทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราควรจะเข้าไปตรวจเพิ่มนะครับอาจารย์อ่ะระหว่างนี้นะครับเราก็จะเข้าไปตรวจของของนักศึกษาคนที่ หนึ่ง ที่ส่งมาให้เราดูได้นะครับ โดยลักษณะวิธีการตรวจก็คือเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ เราคลิกที่ turn in เลยครับอาจารย์ พอคลิกที่ turn in เนี่ยก็จะขึ้นมาเป็นนะครับคำตอบที่นักศึกษาตอบนะครับ อันนี้จะขึ้นชื่อนักศึกษานะครับ แล้วก็ time to complete นะครับ ใช้เวลาในการทำหนึ่งนาที สามสิบสาม วินะครับ point ตอนนี้ที่เขาได้คือ ห้า เต็ม สิบห้า นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะครับ ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือตอบต้นประดู่แดงถูกนะครับ อาจารย์ อย่างนี้ก็จะได้ หนึ่ง คะแนนนะครับเอาลักษณะเป็นแบบนี้ก็คือเป็น auto correction มันก็เลยขึ้นเป็น auto graded ก็คือมันให้คะแนนโดยอัตโนมัตินะครับอาจารย์ ข้อสองนะครับ จงเลือกคณะที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ เลือกได้มากกว่า หนึ่งคำตอบ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นักศึกษาตอบถูกก็คือตอบเป็นคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะครับ แล้วก็คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะได้มาเลยนะครับ ก็คือ สอง คะแนนนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับอาจารย์ที่เป็น multiple choice นะครับ ถ้านักศึกษาตอบคำถามผิดแม้แต่คำถามเดียวนะครับ คะแนนตรง auto grade ก็จะเป็นศูนย์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอยู่ในดุลดุลดุลยพินิจของอาจารย์ครับ อาจารย์สามารถเปลี่ยนลำดับคะแนนตรงนี้ด้วยตัวของอาจารย์เองได้นะครับ ไม่ใช่ว่าพอเป็น auto grade อาจารย์จะต้องเป็น auto grade ตลอดนะครับ อาจารย์สามารถมาคีย์คะแนน manual ได้นะครับ ในกรณียกตัวอย่างเช่น นักศึกษาตอบคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ถูก หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ไปตอบคณะแพทยศาสตร์เนี่ย อาจารย์ก็รู้อยู่แล้วว่าถูกหนึ่ง choice ในเมื่อถูกหนึ่ง choice อาจารย์อาจจะให้เลยครับหนึ่งแต้มก็ได้เต็มสองนะครับ แต่ถ้าเกิดอาจารย์ ตั้งเป็น auto grade หรือมาหรือว่าเป็น auto correction เนี่ยเขาจะต้องให้ถูกทั้งสองคำตอบนะครับ ถึงจะได้คะแนนโอเคนะครับลำดับถัดมานะครับ สถาบัน เทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือถูกเปลี่ยนเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือในปีใดนะครับ เกิดปีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ลักษณะแบบนี้นักศึกษาตอบไม่ถูกนะครับ auto grade ก็เลยเป็นศูนย์คะแนนนะครับ สี ประจำมหาวิทยาลัยนะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นกรณีตอบแบบ short answer นะครับ ซึ่งผมทำ correct answer ไว้ว่าคำตอบต้องเป็นแดงหมากสุกนะครับ แต่อย่างนี้เออนักศึกษาของผมตอบมาว่าหมากสุกก็แสดงว่าไม่ถูก เพราะว่ามันไม่มีคำว่าแดงนะครับ ในกรณีแบบนี้อาจจะเป็นดุลพินิจครับอาจารย์เอ้ยหมากสุกก็รู้อยู่แล้วนี่ แสดงว่านักศึกษาเข้าใจในประเด็น อาจารย์อาจจะให้นักศึกษาหนึ่งแต้มแบบนี้ก็ได้ครับอาจารย์อันนี้ผมมองว่าก็ถูกมาครึ่งหนึ่งอะครับ แต่แค่อาจจะไม่ได้พิมพ์แค่คำว่าสีแดงนะครับ แต่ว่านักศึกษาเข้าใจในในในตัวคำถามนะครับ แล้วก็พอจะมีความรู้อยู่นะครับ อันนี้มากสุดก็ให้หนึ่งคะแนนนะครับ Auto correct ที่เป็น short answer เนี่ยอาจารย์อาจจะระวังนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ตอบเนี่ยนะครับผมตั้งคำตอบว่าแดงหมากสุก แต่ถ้าเกิดสมมุตินักศึกษาของอาจารย์ตอบสีแดงหมากสุก อันนี้ครับ auto correct ก็จะให้ศูนย์เหมือนกันนะครับอาจารย์ เหตุผลเพราะว่ามันไม่เหมือนกับคำตอบที่เราตั้งไว้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เนี่ยต่อนะครับอาจารย์ อันนี้ผมให้หนึ่งแต้มนะครับ เพิ่มเติมมาแล้ว แสดงว่าจากตอนแรกเนี่ยนะครับ นักศึกษาจะได้ห้าแต้ม ตอนนี้ผมใส่บวกอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นหกแต้มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสรุปคำตอบกันอีกทีนะครับ ในข้อห้านะครับ วันเดือนปีที่แยกสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า นะครับวิทยาเขตพระนครเหนือโดยใช้ชื่อว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยนะครับเป็นวันใดปีใดนะครับ แล้วก็เดือนใดนะครับ อันนี้เขาตอบห้าทับสามทับหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับลักษณะแบบนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของลักษณะของวันที่นะครับ แต่คำตอบนี้เนี่ยเห็นจะเห็นว่า need review นะครับ need review เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยนะครับเป็นผู้ประเมิน ซึ่งอันนี้เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ แต่โดยที่คำตอบที่ผิดเนี่ยผมรู้คำตอบอยู่แล้ว แล้วก็ผมก็อาจจะบอกเด็กว่านะครับ ให้ นักศึกษานะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้จากทาง หน้า เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย อย่างนี้ก็ได้นะครับ อาจารย์คอมเมนต์เด็กได้นะครับ เพื่อจะให้เด็กได้ปรับปรุงแก้ไขตัวได้นะครับ อย่างนี้ก็เลยในกรณีแบบนี้ผมก็เลยบอกว่าให้นักศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ได้จากทางหน้าเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ ใส่เป็นคอมเมนต์ไว้แบบนี้นะครับอ่ะโอเค ต่อมาจงบรรยายความรู้สึกที่มีต่อมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยที่ให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอ่ะอย่างนี้แล้วแต่ดุลพินิจเหมือนกันเพราะเป็น long answer ครับอาจารย์ ลักษณะแบบนี้เป็นพิมพ์คำตอบก็จริง แต่เป็น long answer เพราะฉะนั้น long long answer จะไม่เกิด auto correction ครับอาจารย์ก็อาจจะให้คะแนนได้ผมก็ถือว่าให้เป็นสองนะครับต่อมานะครับ จงเรียงลำดับเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของ drag and drop ครับอาจารย์ก็คือเป็นเลื่อนลำดับนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนักศึกษาตอบมาได้ถูกต้องคือลำดับที่หนึ่งเนี่ยจัดตั้งโรงเรียนเทคนิคพระนครเหนือนะครับ หลังจากนั้นก็ยกฐานะโรงเรียนพระนครเหนือขึ้นเป็นวิทยาลัยเทคนิคพระนครเหนือนะครับ แล้วก็ได้รับพระราชทานนามว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้านะครับ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้ auto auto grade ก็เลยขึ้นสองแต้มนะครับ เพราะว่าถูกทุกอันดับ ในกรณีเดียวกันครับอาจารย์ ถ้าเกิดนักศึกษาตอบถูกเพียงแค่ หนึ่งอันดับนะครับพอถูกแค่หนึ่งอันดับเนี่ยนะครับ auto grade ก็จะศูนย์นะครับอันนี้ก็ดุลพินิจอาจารย์นะครับแต่โดยอย่างที่ผมเคยบอกนะครับคะแนนเนี่ยเนื่องจากว่าระบบคิดคะแนนเป็นจำนวนเลขจำนวนเต็มนะครับก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่อันนี้เต็มสองก็ได้ไม่หนึ่งก็สองนะครับอาจารย์ไม่สามารถใส่ หนึ่งจุดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า ได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะมองว่าเพิ่มคะแนนจำนวนเต็มให้มากขึ้นก็ได้นะครับ ต่อมานะครับจงหาคำตอบของสมการด้านล่างนะครับ log ของ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ฐานสองนะครับคูณกับห้านะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับในกรณีแบบนี้ก็คือใช้ลักษณะของฟังก์ชันของ equation นะครับในซึ่งจริงๆคำตอบที่ถูกต้องคือ x เท่ากับห้าสิบแต่นักศึกษาตอบว่าแปดสิบสามนะครับในกรณีแบบนี้ก็ผิดนะครับอ่ะโอเคอันนี้ผมรีวิวเรียบร้อยแล้วสำหรับนักศึกษาคนแรกนะครับซึ่งคะแนนที่ผมให้เพิ่มเติมเมื่อกี้ที่เราคุยกันมีตรงไหนบ้างนะครับอาจารย์ผมให้คะแนนสีแดงหมากสุกนะครับเพราะโดยนักศึกษาตอบแค่หมากสุกผมก็เลยให้หนึ่งแต้มนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้คะแนนนะครับในการบรรยายความรู้สึกอีกสองแต้มรวมเป็นสามแต้มของเก่าเนี่ยมีห้าแต้มบวกอีกสามแต้มก็จะเป็นแปดแต้มนะครับอันนี้ก็จะกลายเป็นคะแนนของนักศึกษาแปดแต้มนะครับอ่ะในกรณีแบบนี้ผม close ก็ได้ครับอาจารย์นะครับ อันนี้เราอาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเห็นไหมครับคะแนนตรงนี้จากห้าแล้วขีดขีดหายไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าอัปเดตไปนะครับอันนี้อ่ะขึ้นแล้วแปดแต้มนะครับด้านล่างมีนักศึกษาคนหนึ่งนะครับส่งกลับมาแล้วเหมือนกันนะครับชื่อเอ่อลำดับที่สี่เนี่ยเขา turn in กลับมาแล้วนะครับแต่ turn in ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ตรวจนะครับ turn in อันนี้ผมยังไม่ได้ตรวจตอนนี้ขึ้นมากี่คะแนนเจ็ดคะแนนแสดงว่าเนี่ยนักศึกษาทำตอนแรกมาแล้วได้เจ็ดนะครับแต่ว่าที่เหลือจะต้องไปดูว่าว่าแก้ไขอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งในกรณีแบบนี้เนี่ยก็จะผมก็คงต้องใช้วิธีการตรวจเหมือนลำดับแรกนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นผมถือว่าผมข้ามไปแล้วกันนะครับผมตรวจคนเดียวให้ดูนะครับ feedback ที่เห็นนะครับในกรณีนี้เนี่ยก็เราสามารถใส่ feedback ตรงนี้ก็ได้โอเคไหมครับเราใส่ feedback ตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ return ให้นักศึกษาครับอาจารย์เราก็ติ๊กที่ชื่อนะครับสมมุติลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับผมก็ติ๊กที่ชื่อของนักศึกษาคนแรกนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็กดอะไรครับกด return นะครับเดี๋ยวหลังจากผมกด return เนี่ยตรงนี้ผมอยู่ to grade เนี่ยครับ to grade ผมมีสี่นะครับเกรดผมเป็นศูนย์นะครับตอนนี้ก็คือเรียกง่ายๆ to grade คือผมมีนักศึกษาอยู่ในห้องสี่คนนะครับเกรดก็คือคนที่ผมให้คะแนนแล้วตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับผมก็เลยเป็นศูนย์นะครับในกรณีแบบนี้เนี่ยผมติ๊กที่ชื่อนะครับดูคะแนนปุ๊บผมกดอะไรครับ return ครับ พอผมกด return เนี่ย return assignment to student ครับแบบนี้ก็จะไปอยู่ที่ student นะครับโอเคเนาะนะครับพอเสร็จเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาเกรดหนึ่งนะครับเกรดจะกลายเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้อาจจะต้องรอนิดนึงนะครับเรื่องอ่าเดี๋ยวผมกดกลับไปกลับมาให้ดูนะครับที่ผมอาจจะกดกลับไปกลับมาให้ดูเนี่ยเพราะว่าตัวระบบบางทีนะครับเออเขาไม่ได้ refresh เลยนะครับจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับอ่าซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่ผมออกและเข้าใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้เห็นได้เลยอ่ะอย่างกรณีแบบนี้ to grade เหลือกี่คนแล้ว to grade เหลือสามนะครับแล้วเกรดไปเท่าไหร่ละเกรดไปหนึ่งนะครับเพราะว่าเกรดอันนี้คือผมส่งกลับให้นักศึกษาเรียบร้อยนะครับอะไรอย่างนี้นักศึกษาเขาก็สามารถจะกลับไปเปิดดูได้นะครับเนี่ยนักศึกษาจะกลับไปเปิดดูได้ นะครับนักศึกษาจะกลับไปเปิดดูได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะไปอยู่ที่หน้าจอของนักศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับเนี่ยครับอาจารย์ลักษณะแบบนี้นะครับ เลยเป็นลักษณะของการให้คะแนนนะครับ ซึ่งอย่างนี้ผมก็จะต้องตรวจคนที่เหลือ พอหมดเวลาแล้วสองท่านนี้ยังไม่ส่งผมอาจจะให้สองคนนี้เป็นศูนย์คะแนนก็ได้นะครับ แล้วผมก็มาเอาเวลาที่เหลือมาตรวจของนักศึกษาคนคนที่คนสุดท้ายตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับอาจารย์ ตรงนี้จะเป็นลักษณะของวิธีการนะครับ ในการที่ส่งนะครับตัว quiz เองให้นักศึกษาหลังจากนั้นเราจะทำการอะไรครับ เราทำการตรวจข้อสอบนะครับ หรือตรวจ quiz นะครับ โดยลักษณะของการตรวจ quiz ผมทวนให้อาจารย์ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ จะมีลักษณะวิธีการตรวจได้สองแบบนะครับ วิธีแรกก็คือการตรวจแบบ auto correction นะครับ ซึ่งลักษณะจะใช้ระบบตรวจข้อสอบนะครับ ซึ่งจะใช้ได้บางหมวดเท่านั้นนะครับ อาจารย์เออในข้อมูลอันนี้ผมได้เคยพูดไปแล้วนะครับใน อี พี ที่เป็นลักษณะของการทำงานหรือประเภทของข้อสอบนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับจะเป็น manual correction ก็คือใช้ลักษณะเป็นการตรวจโดยใช้ดุลยพินิจของอาจารย์เองนะครับ โอเคครับอาจารย์สำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้ครับ สวัสดีครับ